บวชได้กี่วันแล้วครับ อ้าวโอ้ดีใจ หลวงพี่พาเดินธุดงค์ไหมอาจารย์พาเดินธุดงค์ไหม โอ้เดินในจงกรมนะ โอ้ถ้าเดินธุดงค์เนี่ยไปนอนในป่า ดีมากเลยนะ โอ้ดีดี ดีใจ
พนมมือ
ขอบใจสามเณรทุกรูป ที่ บวชเพื่อ สืบต่อพระศาสนา เขาเรียกว่าเป็นเหล่ากอของพระสมณะ จะบวชได้กี่วัน ก็ ดีทั้งนั้น คำโบราณเขาบอกว่า ถ้าใครไปบวชเนี่ย จะ ทำให้พ่อแม่ไม่ตกนรก เพราะผ้าเหลืองจะไป คุม กระทะทองแดงไม่ให้พ่อแม่ตกลงใน หม้อกระทะทองแดง เพราะนั้นเนี่ยเมื่อ ปกติก็ตื่นเจ็ดโมงกินข้าวไปโรงเรียนเลยนะ แต่นี่ต้องตื่นตีสี่แล้วทำวัด นั่งสมาธิ ถือว่า มีความเพียรเยอะ ได้บุญเยอะ แล้วต้องเชื่อฟัง พระอาจารย์พี่เลี้ยงด้วย แล้วจึงจะได้บุญเยอะๆ ตอนนี้เรายังไม่ อาจจะไม่ ซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยู่อยู่ไปหรือบางทีเราสึกออกไป พอ โตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเราก็จะนึกได้ว่าโอ้กูเคยบวช กูเคยได้รับ การอบรม เราเคยได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์จากพี่เลี้ยง เรื่อง มารยาทเรื่องศีลธรรม ใครรู้จักศีลสิบบ้างยกมือ ไม่มีเลย แล้วใครรู้จักศีลห้าบ้างยกมือโอ้หนึ่ง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สอง
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สี่ เอาเอาใครใครว่าข้อข้อสี่ได้เอาว่าสิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
ว่าพร้อมกันเลยกันเอาข้อห้า
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะ สมาธิยามิ
เออ อ้าว ถ้าเราสึกออกไป คือเราต้องจำให้ได้ศีลห้าข้อ เราเรียกว่าศีลประจำ